สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เสียชีวิตแล้วหนุ่มพาตูบสี่ขาเที่ยวรอบโลกสะเทือนใจสาเหตุดับ จากกรณีที่หนุ่มพาตูบคู่หูสี่ขาเที่ยวทั่วโลกบันทึกการผจญภัยสุดมันก่อนเกิดเหตุสลดเจสซี่คอสหนุ่มบราซิลวัย ยี่สิบเก้า ปีเคยใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางทริปในฝันร่วมกับเจ้าตูบโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ชื่อชูรัสเตทั้งคู่กลายมาเป็นคู่หูในการเดินทางของเขาตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะขึ้นเหนือหรือล่องใต้ทั้งคู่ก็คอยอยู่เคียงข้างกันและกันเสมอซึ่งชายหนุ่มก็มุ่งมั่นจะอยู่ร่วมกับเพื่อนแสนสำคัญตัวนี้เรื่อยไปไม่อยากแยกจากกันไปไหนต่อมาทริปแสนสุขของทั้งคู่กลับต้องจบลงอย่างเศร้าสลดท่ามกลางความช็อกของผู้ที่ติดตามเรื่องราวของทั้งคู่บนโลกโซเชียลเมื่อการเดินทางของพวกเขาต้องสิ้นสุดก่อนถึงจุดหมายเพียงสองวันเพราะอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตของทั้งคู่ไปพร้อมกันเว็บไซต์ Ladbible รายงานว่าเจสซี่ที่อยู่ระหว่างการเดินทางจากบ้านเกิดในประเทศบราซิลมุ่งหน้าสู่阿拉สกาดินแดนที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาได้ประสบอุบัติเหตุขณะขับรถอยู่บนถนนหลวงหมายเลขหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าในเขตโจเซฟินเคาน์ตี้รัฐโอเรกอนเมื่อรถของเขาชนเข้ากับรถอีกคันที่ขับขี่โดยชายอายุ หกสิบสอง ปีในขณะที่คู่กรณีซึ่งอยู่บนรถกับเด็กวัยสองขวบได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเจสซี่กับชูรัสเตกลับไม่รอดชีวิตปิดฉากการเดินทางของพวกเขาอย่างน่าเศร้าเพียงไม่กี่วันก่อนถึงจุดหมายจากโพสต์อินสตาแกรมของเจสซี่เขาคอยอัปเดตภาพการเดินทางของเขากับคู่หูอย่างต่อเนื่องโดยก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเขายังโพสต์ภาพชมพระอาทิตย์ตกดินกับเจ้าตูบพร้อมเขียนบรรยายว่าผมบอกเขาว่าเขาสำคัญกับผมแค่ไหนผมคงมาได้ไม่ไกลขนาดนี้ถ้าไม่มีเขามาด้วยแต่เขาก็แค่ยิ้มทำลิ้นห้อยแล้วก็หายใจรถผมผมอยากจะเพลิดเพลินในการชมพระอาทิตย์ตกดินกับเพื่อนของผมผมรู้ว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่จะมาถึงซึ่งตราบเท่าที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผมเราจะอยู่ด้วยกันเสมอจนกระทั่งอาทิตย์ตกดินครั้งสุดท้าย ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ